เปิดชีวิตเอมี่ล่าสุดซุ่มคลอดลูกเงียบที่เมืองนอกค่ะ ต้องบอกชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝนอดีตนางเอกเอมี่ อาเมเรีย จาคอบสำหรับเธอคนนี้โด่งดังมาจากบทของแม่มาในเรื่องธิดาวานรค่ะ ที่เคยโด่งดังที่สุดในยุคนั้นเลย โดยเอมี่เองก็เจอมรสุมครั้งใหญ่ถูกตำรวจจับก่อนที่จะพ้นโทษออกมา เจ้าตัวประกาศกลับตัวใหม่ค่ะ โดยทันทีที่รับอิสรภาพให้กลับมาใช้ชีวิตปกติ เธอก็ขอเดินทางสายธรรม ลาบวชชีพราหมณ์เพื่อที่ทดแทนบุญคุณพ่อแม่ ตอนนี้ก็สึกออกมาเป็นที่เรียบร้อย ขณะที่ได้ผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายไอศครีมผัดที่ เหมาะกับบรรยากาศร้อนๆในประเทศไทย และชีวิตเองก็ดูมีความสุขมากขึ้นค่ะ ดูแล้วฟ้าหลังฝนจะเป็นใจสำหรับชีวิตเธออย่างมาก ตอนนี้เองก็กำลังไปได้ดี แถมสินค้าเองก็ขายดีมากๆค่ะ เจ้าตัวตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน ก่อนที่จะมีข่าวต่อมาว่าเธอเองนั้น บินลัดฟ้าไกลไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศกับสามีหนุ่มชาวต่างชาติ ล่าสุดข่าวดีนี้ เธอเองเพิ่งให้กำเนิด ทายาทตัวน้อย โดยมีสามีชาวต่างชาติคอยดูแลไม่ห่าง ทั้งคุณแม่และคุณลูก แข็งแรงสมบูรณ์ดีมากๆค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ